ขอแสดงความยินดีกับผู้สูงอายุในเฟสที่ 2 ที่ได้รับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2568 นี้นะคะจำนวน 10,000 บาทค่ะ ซึ่งทางรัฐบาลค่ะเริ่มทยอยโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะสำหรับผู้สูงอายุนะคะที่ยังไม่ได้รับเงินแต่ท่านได้รับสิทธิ์ค่ะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะมีการโอนเงินซ้ำอีก 3 รอบนะคะคุณผู้ชม คือทุกวันที่ 28 ของเดือนค่ะ รอบต่อไปนะคะจะมีการโอนในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 28 มีนา และ 28 เมษายนค่ะสำหรับผู้สูงอายุนะคะที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินในรอบ 27 มกราคมนี้ค่ะ ท่านจะต้องมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้ทันนะคะ ภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ค่ะ เพื่อที่จะรับเงินนะคะในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ค่ะ รอบที่ 2 ค่ะคุณผู้ชมท่านจะต้องมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้ทันภายในวันที่ 25 มีนาคม เพื่อเตรียมพร้อมรับเงินนะคะในวันที่ 28 มีนาคมค่ะ รอบสุดท้ายรอบที่ 3 ค่ะคุณผู้ชม ท่านจะต้องมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ภายในวันที่ 23 เมษายนค่ะ เพื่อเตรียมพร้อมรับเงินนะคะในวันที่ 28 เมษายน 2568 ซึ่งจะเป็นรอบสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมในการโอนเงิน หากพ้น 3 รอบนี้ท่านยังไม่ได้รับการโอนเงินนะคะ จะยุติการโอนเงินค่ะ และถือว่าท่านไม่ประสงค์ที่จะรับเงินเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ค่ะ ประชาชนสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ ส่วนกรณีนะคะผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการค่ะ และมองว่าผลการตรวจสอบที่ทางรัฐบาลมีการตรวจสอบไม่ถูกต้องนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแจ้งยื่นอุทธรณ์ได้ค่ะ ผ่านการโทรนะคะคุณผู้ชม หมายเลขโทรศัพท์ 1111 เลข 14 ตัวนะคะ ซึ่งสามารถโทรสอบถามข้อมูลได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ กรณีที่ทางรัฐบาลนะคะ มีการตรวจสอบข้อมูลนะคะคุณผู้ชม และมองว่าคุณสมบัติของท่านผ่านและท่านได้รับสิทธิ์ ท่านก็จะได้รับเงินนะคะ ในรอบการโอนซ้ำรอบถัดไป
เงินไม่เข้าเนี่ยน่าจะมี2กรณีอย่างแรกเลยนะครับวันนี้เนี่ยทาง กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางทำการโอนเงิน 30,200 ล้านนะครับผ่านเรียบร้อยนะครับโดยที่ดำเนินการผ่านทั้งธนาคารพาณิชย์ธนาคารของรัฐ SFI ต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้ภายในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับทางธนาคารเหล่านั้นเนี่ยช่วงเย็นๆก็จะแจ้งกลับมานะครับว่ามีการโอนที่ไม่สำเร็จเท่าไหร่โดยเฉพาะในส่วนของธนาคารพาณิชย์เพราะว่าเราต้องให้ทางเอกชนเป็นผู้ดำเนินการเมื่อเขาแจ้งกลับมาเราจะรู้ได้ว่ามี คนที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของบัญชีปลายทางเช่นบัญชีไม่เดินแล้วบัญชีมีสภาพปิดไปแล้วเนี่ยแต่ยังผูกกับพร้อมเพย์อยู่ในมีกรณีเช่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นหากเราได้รายชื่อเราได้จำนวนคนเหล่านั้นกลับมาก็จะมีการดำเนินการโอนซ้ำอีกทุกวันที่28อีก3เดือนคือกุมภามีนาเมษานะครับก็จะครบกระบวนการนะครับ ประเด็นที่2คือในกรณีที่ถูกปฏิเสธตั้งแต่ต้นก็คือในกรณีที่ลงทะเบียนทางรัฐไว้แล้วแต่ว่ามี คุณสมบัติไม่เข้าเกณฑ์นะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็จะถูกตัดออกไปจากระบบโดยอัตโนมัติหากท่านยังมีความเชื่อและมีความสงสัยเนี่ยช่องทางในการสอบถามอย่างเช่น1111ก็คือเบอร์สายตรงของรัฐบาลในการสอบถามเนี่ยก็สามารถสอบถามได้นะครับติดต่อมาเราก็จะได้ รับรายการรับชื่อของท่านไว้เพื่อนำไป กระทบยอดอีกครั้งหนึ่งว่ามีความผิดพลาดหรือไม่นะครับอย่างไรครับ ก็ใช้ในการรับเรื่องรับชื่อนั่นแหละครับเราก็จะได้ทราบว่าท่านคือใครและมีความเชื่อว่า ข้อมูลที่ตรวจเช็คอาจจะไม่ถูกต้องหรืออย่างไรนะครับเราก็จะรีเช็คให้อีกหนึ่งครั้งครับ
ของการดำเนินโครงการเฟสที่ 3 ค่ะ คุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันเดินหน้าต่อนะคะ รวมไปถึงกลุ่มผู้ที่จะมีการลงทะเบียนรอบนอนสมาร์ทโฟน ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ทางรัฐบาลนะคะก็ยืนยันค่ะว่าจะมีการเดินหน้าโครงการต่อแน่นอนค่ะ
ไอ้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเรายืนยันมาตั้งแต่วันแรกนะครับว่ารัฐบาลดูแลกลุ่มนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในกระบวนการครับแล้วก็ยืนยันว่ากลุ่มนี้มีสิทธิ์ครับ
ยังยืนยันว่าเราจะเปิด ระยะเวลาเพื่อให้มีการลงทะเบียนในกลุ่มที่เป็น non smartphone ต่อไป
ถ้าดูแล้วจะใช้ระยะเวลานานไหมคะกลุ่มนี้เขาอาจจะรอว่า
ไม่นานครับเพราะว่าระบบในการลงทะเบียนอะไรพร้อมหมดทุกอย่างตอนนี้มันอยู่ที่ขั้นตอนที่จะต้องมีการนำเข้าสู่ คณะกรรมการเพื่อให้มีการสั่งการลงมาอย่างเป็นทางการและเปิดลงทะเบียนอะไรต่างๆนะครับการดำเนินการในกลุ่มนี้น่าจะความซับซ้อนจะน้อยกว่ากลุ่มที่ต้อง ทำในเรื่องของ การลงทะเบียนแล้วก็ผ่านเรื่องของ Digital Wallet ด้วยซ้ำ นะครับ ไม่เข้าใจ
ช่องทางในการลงทะเบียนที่ไม่มี
อ๋อเราที่คุยไว้ตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยเราใช้กลไกของธนาคาร รัฐ นะครับเป็นผู้ดำเนินการซึ่งเรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วครับ ไม่แน่ครับอันนี้ สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถดำเนินการคู่ขนานกันได้ในบางจุดนะครับเราก็พยายามที่จะดำเนินการให้มันเร็วที่สุดแล้วก็มี ช่องโหว่น้อยที่สุดนะครับก็ต้องไปดูในเรื่องของรายละเอียดให้ครบถ้วน ยังไม่เห็นตัวเลขแต่คาดว่าเหลืออยู่น้อยมาก ไม่น่าจะถึงล้านรายนะครับโดยการประมาณการนะครับอันนี้ประมาณการสาเหตุอย่างนั้นก็เพราะว่ากลุ่มแรกที่เราดำเนินการเนี่ยคือกลุ่มเปราะบาง 14.5 ล้านรายเนี่ย โดยมากคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ตกอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่แล้ว โดยธรรมชาตินะครับแต่ว่าเราก็ยังกะประมาณตัวเลขชัดๆไม่ได้ครับเดี๋ยวเปิดให้มีการลงทะเบียนก็จะเห็นรายละเอียดครับ
กระทรวงการคลังจะยืนยันเลยไหมคะว่ายังไงก็คนแก่ก็จะได้แน่นอนเพราะบางคนอาจจะเครียดความดันขึ้นแล้วเพราะว่า ในหมู่บ้านได้เงินแล้วแต่ว่าตัวเองยังไม่ได้เลย
นั่น
ไปเช็คดูชื่อก็ดูแล้วไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยืนยันได้ยืนยัน
ครับก็เป็นนโยบายนะครับ <laughs> ยืนยันได้ครับครับ
ยืนยันมาได้ พอคาดการณ์ได้ไหมคะว่าน่าจะเปิดในช่วงเดือนไหนได้บ้าง ประมาณการ ไทม์ไลน์ให้ดูแล้วจะได้
ไม่น่าจะเกิน2 เดือนอย่างนี้ครับน่าจะเริ่มมีความชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ทราบอีกทีนึงครับยังไงได้ชี้แจงกัน
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดไม่ต้องความดัน
ไม่ต้องเครียดครับไม่ต้องเครียด
ไม่ต้องเครียดครับไอ้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเรายืนยันมาตั้งแต่วันแรกนะครับว่ารัฐบาลดูแลกลุ่มนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในกระบวนการครับแล้วก็ยืนยันว่ากลุ่มนี้มีสิทธิ์ครับ
ครับ ก็ยังยืนยันที่เดิมนะครับกรอบเนี่ยเรากะว่าจะเดินหน้าได้ในช่วงไตรมาส 2นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับวงเงินก็มีเตรียมรอไว้ไม่ต่ำกว่า 160,000 ล้านบาทโดยประมาณนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็พร้อมที่จะดำเนินการระบบเดินหน้าได้อย่างเป็นไปตาม ที่ได้มีการแจ้งไว้นะครับยังไม่ได้รับทราบว่ามีการ หลุดกรอบหรือเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับมีการประชุมร่วมกับสถาบันการเงินต่างๆในเรื่องของการเชื่อมต่อกับระบบ Open Loop ก็ทุกคนก็รับทราบพร้อมที่จะเข้าแสดงเจตจำนงกันอย่างชัดเจนครับพร้อมที่จะเข้าร่วมกับโครงการนี้ซึ่งกระบวนการก็ต้องไปดำเนินการในเรื่องของ ข้างหลังเนี่ยก็เป็นเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของ coding ในเรื่องของการทำระบบอะไรต่างๆให้มันเรียบร้อยมีระยะเวลามีกลไกในการตรวจสอบไอ้ที่เขาต้องทำการทดสอบเรื่องของไอ้ตัว payment system เนี่ยอย่างเข้มข้นนะครับเราก็เห็นอยู่ในช่วงกรอบเวลาที่รายงานมาทั้งหมดอยู่ในกรอบเวลาที่เรายืนยันเพราะฉะนั้นยังคงมีความมั่นใจว่าจะสามารถเดินหน้าได้ในช่วงไตรมาส 2 ของปีนี้ก็คือเดือนเมษายนพฤษภามิถุนายนนะครับไม่ไงก็อยู่ในช่วงนี้ เป็นระบบ payment system ใหม่ในระบบ wallet ครับมีบล็อกเชนเป็นฐานข้อมูลอยู่ข้างหลัง
คุณสมบัติกลุ่ม คนไปทำงาน
ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง
จริงครับดูเหมือนว่าการกระตุ้นเม็ดเงินลงไปเนี่ยจะอยู่ช่วงครึ่งปีแรกทั้งหมดเลยครับครึ่งปีหลังเนี่ยรัฐบาล จะมีโครงการต่อเนื่องไหมครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
รัฐบาลให้ความสำคัญกับการรักษาโมเมนตัมทางเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดเท่าที่เราทำมานะครับเพราะว่าการทำให้รายได้ของประเทศเนี่ยหรือ GDP เนี่ย smooth ในช่วงของทั้ง low season ทั้ง high season เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับช่วง low season ท่านก็จะเห็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเยอะหน่อยนะครับช่วง high season ท่านก็จะเห็นออกมาน้อยหน่อยแต่โจทย์โดยสำคัญของรัฐบาลคือการรักษาโมเมนตัมทางเศรษฐกิจนะครับเมื่อกี้ที่ยังพูด มีอีกโครงการหนึ่งที่เป็นอีกโครงการสำคัญของเรานั่นคือเรื่องของคุณสู้เราช่วยนะครับสองขาที่รัฐบาลทำอันที่1คือการลดหนี้ให้กับประชาชนอันที่2คือการเติมเงินเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับสองขานี้เดินควบคู่กันไป
วงเงินที่ใช้นี่ยังพอใช่ไหมครับ ถ้าเกิดไม่พอนี่จะต้องใช้วงเงิน9 เดือน
ต้องมาพิจารณากันดูอีกทีครับตรงนั้นจริงๆแล้วเนี่ยกลไกในการกระตุ้นเศรษฐกิจเราก็มีเตรียมงบประมาณไว้ระดับหนึ่งเรายังมีช่องทางทางงบประมาณรวมถึงกลไกอื่นๆการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้หมายความว่าต้องใช้งบประมาณรัฐทั้งหมดการลงทุนของรัฐวิสาหกิจการที่จะขับเคลื่อน ภาคธุรกิจให้มีความ สามารถเดินหน้าได้ง่ายขึ้นนะครับการลดหย่อนในเรื่องของ กระบวนการสำหรับภาคเอกชนเนี่ยต่างๆเหล่านี้เป็นกลไกในการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งสิ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่เรามีก็คือเม็ดเงินแล้วเราก็เตรียมที่จะใส่ลงไปให้กับ ภาคธุรกิจสามารถเดินหน้าได้ให้กับเศรษฐกิจให้เกิดการหมุนเวียนนะครับกลไกอื่นๆก็ยังใช้ประกอบกันรวมถึงเรื่องของการเร่งรัดเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการดำเนินการอยู่ผ่านทางกลไกของ BOI เรื่องต่างๆเนี่ยนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันล้วนแต่เป็นกลไกที่จะทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจและส่งโมเมนตัมเข้าไปในระบบเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อนะครับเราทำหลายอย่างครับเราไม่ได้ มีมิติเดียวแล้วเราก็ใช้กลไกที่เรามีทั้งหมดใน ทุกๆอย่างที่มีอยู่ในมือเนี่ยในการขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจเดินหน้า